เอาลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ วันนี้รวยครับวันนี้รวยลอตเตอรี่หน่อยครับลอตเตอรี่ครับ
ไหนมาดูสิ
เนี่ยครับเลือกได้เลยครับ
ใบละแปดสิบ
ครับใบละแปดสิบครับ
แปดสิบนี่ไม่ถูกใช่ไหม
ถูกนี่ครับถูกนี่แปดสิบถูกแล้วครับ
ถูก ถูกกิน ใบถูกไม่เอามาขาย
ครับ
ขายแต่ใบละแปดสิบไม่ถูก โอ้โห
<laughs> เอามามาโหไม่ซื้อไม่ซื้อยังมาว่าอีก
ไหน จะซื้อดู
เนี่ยถูกแปดสิบแปดสิบถูกครับถูกมา
ไหน ไหนเอามาสักชุดดิ
เอา
โอ้โห
ชุดไหนครับชุดไหน
ชุดที่มันถูกอ่ะชุดถูกไม่ไม่ถูกไม่เอา
ไม่มีครับชุดถูกไม่มีไม่ได้เอามาขาย
โอ้ย งั้นเก็บกลับบ้านไปเลย
มีแต่ถูกกิน มีแต่ชุดถูกกิน
<laughs>
โอ้โห นี่ถูกกิน
จะจะซื้อไหม มีแต่ชุดถูกกิน
อ่ามีชุดถูกกิน
ไม่ซื้อแล้วถูกกินอ่ะ
เอา
เออ
ไม่ช่วยรัฐบาลเหรอไม่รักรัฐบาลเหรอ
ไม่ไม่
ไม่ไม่รักลุงตู่ลุงตู่
ไม่ได้อยู่ในองค์กร
<laughs>
ไม่ไม่รักลุงตู่เลยไม่ไม่ไม่
โอเคโอเคโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าเว้ยลุงมาลุงมา ไปเล่นลุงตู่มาอีกแล้ว